นี่ให้จะลงไปแล้วบ่ของเพอ
โอ้โหแต่อะไรนะ
บ่นิ้วมันหลุด นิ้วหลุด อ่า นิ้วหลุด อ่าไป เอาของใครนี่สงสัยจะได้ละเปิดกล่องอีกแล้วนี่
เจ๊งเจ๊งเดี๋ยว
เดี๋ยวจะได้ลักเปิดกล่องอีกแล้ว
ล็อกเคิร์แน่โอ้อยู่เฮา
รอเลยรอเลยรอผมเข้าไปร้องไหนนะมันเดือดแล้วบอกผม
นี่แป๊บเดียวมันก็เดือดกระทะมันบาง
เดือดแล้วหนูเดือดแล้ว เอาเอาเอานั้นเลยเอานี้เลยมาเลยเอาตะหลิวมาเลย
กระทะมันบาง มาเดี๋ยวตัดก่อนน้ำมันต์
เอาตะหลิวมาเลย
ไม่ต้องปุดปุด
อืม
ไอ้เหรอ
ทอดทอดเฟรนช์ฟรายกระชอน
กระชอนระยะ โอ้ใช้ตะหลิวอันนี้ดีกว่า
อ่าใช้ตะหลิวน้อยนะ
เดี๋ยวลองลองมาใส่ดูอันหนึ่ง
ยังยัง
ยังไม่เดือด
อ่ายังไม่เดือด แต่กระทะใหญ่มันก็มีอยู่นู่น อยู่มันอยู่สูงนู่น
เราจะต้องใส่ แล้วก็คลุกคลุกเกลือไหม
เกลือ
ใช่
กระกระชอนมันอยู่ข้างนอก
เพราะว่า ไม่เอากระชอนก็ได้นะ
อืม
ผ้าเช็ดเฮือนเขาอยู่ไหน
นี่ไง
เราต้องเอาที่ตากน้ำมัน
ฮะ
ที่ตากน้ำมันหรือที่ช้อนนั่นแหละ
ไม่มี ต้องเป็นทิชชู่แผ่นใหญ่นะทิชชู่แผ่น
หรือว่าที่มันตกน้ำมันอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ไม่มีชุดชู่แผ่นใหญ่ไม่มีหนูมีแต่แผ่นเล็ก
มัน มันไม่มี
นี่ไง เอาวางไว้เอาถ้วยมารองข้างล่าง
อืม
อ๋อใส่อันนี้
แต่คงไม่สะอาด
สะอาดไหม
อืมมันนานแล้วมันไม่สะอาดหรอก
อย่างนี้ก็ได้
อันไหน
อ่าอ่า
ไปล้าง
ตกกระป๋องไหม
ผมใช้ไม่กี่วันนะ
อ่ะ
เช็ดเช็ดก็ได้ เช็ดก็ได้นะนะ
นะกำลังเดือด
กระดาษซับ
เอาถ้วยแล้วก็เอาถ้วยมารองข้างล่าง
นี่ ไม่เป็นไรถืออันนี้ก็ได้
อืม
แล้วค่อย เอกเขย่าเอาอืม
เอาเอาลงอีกได้แล้วยัง ได้หรือยัง
มันต้องแบบลงชุบมันก็จะเดือด
ชุบลงแล้วมันฟู่เลยย่า
อ๋อนะย่าก็ไม่เคยไม่เคย
ใช่ไหมน้ำมนต์ อ่า นี่เห็นไหมถ้ามันไม่ไอ้นี่มันจะหัก
ไม่เคยทำ
มันหักแล้วตัวนั้นอ่ะ
มันก็เหมือนเหมือนเราเราทอดกล้วยนี่แหละย่า
อ๋อเหรอ
แต่อันนี้มันเป็นมันฝรั่ง
อ๋อ กินกับอะไรน้ำมนต์
เกลือ จิ้มเกลือแม่ก็ซอสมะเขือเทศ
อ๋อ ม
มีไหมมีไหมล่ะ
เอาแบบคลุกเกลือแล้วก็ซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศจำได้ว่ามีอยู่
ซอส มีมียังไง
แม่ซื้อมาเป็นกระปุกเลย
บอ
อยู่ข้างในไง
ใช่เหรอโอ้โอ้ใช่ใช่อยู่ข้างในมี
จำได้ว่าผมเอาออกมาแล้ว
หืมมันมีอยู่ในกระปุกอยู่กับอยู่ในกระปุกข้างในมันมีอยู่
นี่ไง
อ๋อ
เออช้อน
มามามายืนตรงนี้ เดี๋ยวนะไปเอาถ้วย
อ่ะซอสมะเขือเทศอยู่มึง
นะ
อ่ะเอาใส่เลย
ซอสมะเขือเทศอยู่คือคนละป่า
เดี๋ยวเอาถ้วยมาห้องก็
ใส่ได้หรือยังมน
จะดูก่อนเป็นไง
ดูก่อนบ่
มันยังไม่เหลืองให้มันเหลืองเหลืองก่อนเหลือเยอะแล้ว
อันนี้พี่มือน้องน้ำมนต์นะคะ ทอด เฟรนช์ฟรายบอกหรือว่าอะไรน้ำมนต์
เป็นไฟราย
เฟรนช์ฟรายเพราะว่าน้าต่ายกับย่าทอดไม่เป็นนะคะนะก็เลยก็เลยให้น้ำมนต์มานะคะ ก็เลย อันนี้บ่บ่แม่นไฟแห้งโพดบ่น้าตาย
อย่าพึ่งเดี๋ยวให้กระทะมันห่อนก่อน
อันนี้เอาลงบ่
เห็นไหมน้ำมันมันหยดนะ
เป็นตะหลิวนี่
เออ มันก็หยดออกนอกกระทะ น่าจะใส่อีกได้แล้วแหละ
น้ำกรอบ
ไม่เอาเอาเอาลงอีกเลยนั่นเอาลงเอาลงอีกเลย
อย่าอย่าอย่าเนี่ยน้ำมันมันจะออกมานอกกระทะนี่เห็นไหมมันเปื้อน
อืมเอาใส่ได้เลย
ต้องใส่อีกรอบน้องมันจะจูดเลยหรือเปล่า
อ่าใช่
เออ
อันนึงอันนึงใส่อันเดียว
เอาเอาเอาลงอันหนึ่ง
มันจะได้รู้มันจืดเลยยัง
อุ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ไฟนะเอาลงเอาไฟลงเอาไฟลงไฟลง
หรือว่าเรา มันนวดกับน้ำ
ขยับขยับ
ไฟลง
มันนวดกับน้ำแล้วกระเด็น
มันน้ำแข็ง
เชื่อ
อ๋อ
ไง
อย่างว่ามันมีน้ำแข็งเต็มเลยเนี่ย
อ๋อ มันแช่แข็งบ่มน
ใช่ มันเป็นเกล็ด อันนี้อมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว
มันแช่แข็ง มันเลยน้ำแข็งละลายปุ๊บมันก็เลยเป็นน้ำน้ำมันมันไม่ถูกกับน้ำมันก็เลยกระเด็น
อ๋อ
เราใส่น้อยเกินไปไหม เราใส่อีกไหม เดี๋ยวรอรอบหน้าก่อนเนาะ
อืม
ไม่หมด หมดแน่นอนว่าไม่อิ่มวิ่งหิว
อืม
ทีหลัง ทีหลังเดี๋ยวบอกแม่นะ ไปแมคโครแล้วซื้อเป็นแบบถุงใหญ่มาเลย นะเคยซื้อมาให้ก๋วยเจ๋งเป็นแบบถุงใหญ่มาเลย
อืม เออ
ทอดแล้วเขย่าใส่เกลือนะย่า
อ๋อ
เสร็จแล้ว
ยังให้มัน
เสร็จแล้ว
ดู
เหลืองเหลืองๆก่อน
อ๋อ
อมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนี่มันอมน้ำมัน จะเป็นอย่างนี้
แล้ว
พอไหม
อ่ะโชว์หน่อย อ่ะโชว์หน่อยน้ำมนต์โชว์กล้องหน่อย อร่อยไหมครับ เอาเอาเกลือมา
มันร้อน
เอาเกลือมาใส่ก่อน
อืมขอบนอกนุ่มใน
โอ้กรอบนอกนุ่มในอ่ะเจ๊งมากินดู
อ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ต้อง เดี๋ยวขยบนะ เดี๋ยวมันฟูก็เจ๋งนะอยากกินอันเนี้ย
ไม่ทอดเบลเลอร์นะนะ
คุณเจมมันจะชอบนะนะทั้งหมดเลยคุณเจมบอก
ว่าแม่ทอดเบิร์ด
งั้นเอาลงทีเดียวเลยไหม
อ่า
เอ้า
ย่าว่าอย่างนั้นแหละ
ว่าน่ะ
กูเจียงบอกว่าอย่าทอดหมด
หยอกหยอก
เห็นไหมไหมน่าจะหมดแหละ นิดเดียวเอง
เออเอาทอดเบิร์ดซะ
อ่าทอดโลดทอดแล้วก็พาเด็กกิน
มันทอดหมดเลย
อืม
เดี๋ยวต่อไปเป็นแมคโครนี่ซื้อมาถุงใหญ่เลย มันมีหลายยี่ห้อ
กินด้วยกัน
มันมันได้ถุงใหญ่อยู่ไหนอยู่หันนะแต่
รอก่อนรอก่อนยังไม่ได้คนเกลือ
โอ้น้ำมนต์บอกอ่ะจุดเจียเข้าไปเลือกบ่
โอ้ มันจะได้คนเกลือไหม ดูดู กี่ชิ้นเนี่ยมันจะได้คนเกลือไหม
มันน้อยหนึ่ง
เฮ้ยแต่มันก็พอได้นะ
อืม
เดี๋ยวต้องรออีกนี่นี่นี่ต้องรออีก
เพราะมันก็เทศเธอมึงไปเถอะค่ะ
อันนี้น่ะดูคือคนน้ำปลาน่ะ
น่ะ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  จิ้มมะเขือจิ้มซอสก็ได้แล้ว
เพราะว่าน้ำมันมันเดือดแล้ว
อืม
ทอดง่ายเลยคราวนี้
อืม อืม
อยู่ละอยู่หูอยู่ถ้าเป็นอยู่
เดี๋ยวแม่เธอมาก่อนเดี๋ยวฉันจะพาแม่เธอไปช็อปเครื่องครัว
โอเค
อืม
เออแม่เธอซื้อมานะไม่รู้อะไร แม่เธอได้ใช้ไหม
โอ้ย
ป้าไม่ค่อยได้ทำเพราะว่ามันงานป้าก็ล้นมือ
ขนาดยังไม่ได้คนเกลือนะ
ไม่ต้องเก็บครัวก่อน อันดับแรกต้องเก็บครัว
เดี๋ยวผมรู้วิธีสูตรคนเกลือผมผมจะด้วยมาสองใบอันนึงใส่เป็นไฟ
อืม
แล้วก็เกลือโรยลงไปก็เขย่าเขย่าเขย่า
อ่า
สวัสดีมันยังแสบนะ
เกลือละ
ทำยังไงนะตาของเจ้ามันหอดแล้วนะ
เกลือ
ของค่อยก็หอดแล้ว
เดี๋ยว
อาตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวทอดจะไม่กันได้เลย
บ่
ใส่ยากนะเก้านาทีแล้ว นี่ค่ะ เราก็มาทอดไฟค่ะ ทอดเฟรนช์ฟรายเอาออกเลยนี่
ไอ้เป็น
ด้วย
แม้เป็นไฟอีซองหนึ่งอ่ะเก็บไว้กินเด้อ
โอ้โอ้โอ้ ค่ะก็อันนี้นะคะ น้ำมนต์นะคะ ก็มาดูนะคะ เพราะว่าจะได้
มัด
ฟรายเป็นแบบนี้
รู้ว่า เอาแค่ไหน
ถุงจะละลาย
นะถุงคนละลาย
มันหอนเลย
โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ถุงก็ละลาย
น้ำไม่เอาลงอ่ะ
โอ้ถุงละลายลูก